ลุ้นรักป่วน กุลเทพผู้บริหารเบนีโทน รับประกัน Congrats My Ex สนุกหนังดีระดับพรีเมียม กุลเทพผู้บริหารเบนีโทนออกฉายให้แฟนๆ ได้ชมกันแล้ว ทางช่องทาง Prime Video สำหรับภาพยนตร์ เรื่อง Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า ที่นำแสดงโดยเบลล่ารานีและไบรท์วชิรวิทย์ ล่าสุดข่าวสดสัมภาษณ์กุลเทพ นฤหล้าผู้บริหารเบนีโทน ฟิล์มผู้รังสรรค์ภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้กับ เอาความเป็นไทยกับอินเดียรวมด้วยกันในหนังเรื่องนี้ เพราะมันออร์แกนิกตอนที่เราเริ่มคุยกันถึงการทำโปรเจกต์หนังเราก็มีการคุยกันในทีมของพวกเราว่า เราลองมาทำอะไรที่เป็นโรแมนติกคอมเมดี้กันไหมแล้ว ผมก็พูดในที่ประชุมว่าเพื่อนๆผมว่าการแต่งงานของคนอินเดียพวก you ทำอะไรกันทำไมต้องจัดงานแต่ง สามถึงห้า วันมันเป็นคำถามบ่อยมาก ผมก็เลยเอาไอเดียนี้เสนอในที่ประชุมว่า เราลองทำหนังไทยโรแมนติกคอมเมดี้แต่เอาเรื่องของพิธีแต่งงานของอินเดียมาเป็น backdrop ซึ่งทีมงานชอบมากเราก็เลยปั้นมาขึ้นมาอีกมุมมองหนึ่งเราก็คิดว่าจะมีบริษัทไหนที่จะผลิตหนังแล้วเอาวัฒนธรรมอินเดียเข้ามาอยู่ในหนังไทยได้เลยมองว่านี่เป็นสิ่งที่เรายกจะทำแล้ว การนำเสนอความเป็นอินเดียในหนังไทยเราอยากให้มันมีความน่าเชื่อถือ และถูกต้องออกมาในหนังเรื่องนี้ เราให้ความใส่ใจทุกกระบวนการตั้งแต่เสื้อผ้าหน้า ผมพิธีการที่เราจะต้องจัดในงานแต่งงาน เราทำทุกอย่างให้สมจริงมากๆ ตอนที่ผมทำซีนแต่งงานผมเอาที่ปรึกษาที่จัดงานแต่งงานมาเลยแล้ว ผมก็เอาพราหมณ์ที่ทำพิธีในงานแต่งงานจริง ๆ มาอยู่ในฉากจริง ๆ แล้ว ผมก็จะถามเรื่องพิธีกรรมว่า เราทำถูกไหม ได้ยินว่าหนังเรื่องนี้ลงทุนเยอะมาก เยอะมากครับ แต่ขอไม่บอกตัวเลขแต่ว่าลงทุนสูง เพราะเราเชื่อในหนังเรื่องนี้มากๆ เมื่อทำหนังเราต้องกล้าทำครับ และหนังเรื่องนี้มีความเป็นอินเตอร์เข้ามาค่อนข้างเยอะ เรามีนักแสดงมาจากอินเดียบท draft แรก เราให้นักเขียนอินเดียที่อยู่อเมริกาเขียนขึ้นมา เสร็จแล้วค่อยเอามาเขียนใหม่ โดยพี่ตุ้ยที่เป็นผู้กำกับด้วยในหนังเรื่องนี้สุดท้าย มันเป็นหนังไทย ก็ต้องมีนักเขียน ที่เป็นคนไทยข้ามมาเพราะเขาจะเข้าใจจริตความเป็นคนไทย เข้าใจมุกของคนไทย แต่เขาก็เก็บสิ่งที่มันดีในบท โดยเฉพาะเรื่องของวัฒนธรรมอินเดียไว้หมอตากล้องก็มาจากอังกฤษ เรียกว่าพรีเมียมทั้งหมดตั้งแต่นักแสดง ใช่ครับตอนที่เราพัฒนาบทนี้ขึ้นมาหน้าเบลล่ารานีก็ขึ้นมาเลยบทนี้ต้องเบลล่านอกจากนักแสดงที่พรีเมียมแล้ว ผมยังเชิญครูสอนเต้นก็มาจากอินเดียแดนเซอร์เพลงก็ไปผลิตที่อินเดียสุดท้ายมันไม่ได้เป็นการยัดเยียดว่าฉันจะเอาวัฒนธรรมอินเดียมานำเสนอ ทำไมถึงเรื่องเป็น comedy โรแมนติกคอมเมดี้เริ่มแรกเราอยากให้คอนเทนต์นี้ไปได้ทั่วโลก ผมมองว่าโรแมนติกคอมเมดี้มันเป็นอะไรที่เดินทางได้มันเสพง่ายหนังเรื่องนี้มันดูง่ายสนุกดูเพลินสิ่งที่เราคาดหวังอย่างแรก เลยอยากให้ผู้ชมชอบ และสนุกกับหนังเรื่องนี้เพราะเราปั้นมันมา ผมอยากให้หนังไทยได้รับการยอมรับมากขึ้นได้เห็นถึงศักยภาพของหนังไทย เราอยากจะเห็นภาพนี้เพราะผมว่า เรามีศักยภาพและของดี ซึ่งของดีก็ไม่ได้มีที่เราที่เดียวของดีมีหลายที่มาก แต่จะทำยังไงให้คนหันมาดูไทย